ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปหาจ้ะ บางคนเพิ่นเข้ามา เพิ่น สาวเดือนอยากไปหาอยู่ บางทีก็ไปพิมพ์ มันไปขึ้นนะคะ ไปหาจั่งใดก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าบ่เข้าไป บางบ้านสาวเดือน ก็เลยอยากจะให้เพิ่นไปคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปให้สาวเดือนนำแหน่นะคะ คันไปเม้นแล้วเฮาสิเข้าไปหากันง่ายนะคะ บ่เห็น บางคนก็พิมพ์ไปเห็นเลย บางคนพิมพ์ไปก็บ่เห็น มันจะขึ้นมาตามมันนั่น แต่ว่าบ่เห็นเพิ่น คือจั่งอันของผาแดงนางไอ่นี่ สาวเดือนเข้าไปพิมพ์ให้เพิ่นอยู่เด้ อยากเข้าไปหาเพิ่นคือกัน แต่ว่าเข้าไปแล้วมันมีแต่เพลง เพลงส่วนมากก็เป็นเพลงมนต์แคน เพลงอิหยังที่เขาแต่งเป็นเพลงผาแดงนางไอ่นะ มันจะขึ้นมา มันจะขึ้นมาหลาย พวกที่เขาเจ้าร้องเพลงผาแดงนางไอ่นะ ขึ้นมาหลาย สาวเดือนเลื่อนไป บ่เห็นบ้านเพิ่นนะคะ อยากเข้าไปหาคือหยัง เพิ่นมาหาสองสามเทื่อแล้ว บอกว่าบางทีเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปแล้วมันสิไปหากันง่ายคือหยังนี่ตั๊ว คลิปก็ขอเป็นคลิปล่าสุดนะคะ ขอเป็นคลิปล่าสุด ถ้าคลิปหลายมื้อแล้วมันก็ลางเทื่อมันบ่ขึ้นมาเด้ โดนๆ มันจั่งสิทวนขึ้นมา มันจั่งสิเวียนมา ลางเทื่อสาวเดือนก็บ่ได้ไปตรวจ ส่วนมากก็สิเป็นแต่ จะกดแต่คลิปมื้อวานกับมื้อนี้หั้นนะ ไปเบิ่งอยู่ ไปเบิ่งแต่คลิปมื้อวานมื้อนี้ บางเทื่อมันบ่วนขึ้นมา สาวเดือนก็บ่ได้ไปตรวจอีก คือจั่งของมาดามน้อย 3-4 มื้อแล้วเพิ่นไปพิมพ์ บัดนี้มันบ่มาภายในมื้อนั้น 3-4 มื้อคือกัน สาวเดือนจั่งเห็นคลิปโตที่เพิ่นเข้าไปพิมพ์อันหาสาวเดือนเนาะ พิมพ์คลิปล่าสุดเลยนะคะ แซ่บ แซ่บคือเก่า ข้าวเหนียวก็อ่อนๆพี่น้อง ข้าวเหนียวอ่อนดี ข้าวเหนียวยี่ห้อ ไร่ทิพย์นะคะ No, I make <laughs> พ่อใหญ่ตื่นมาแล้วเบิ่งโทรทัศน์ เสียงนกพี่น้อง เสียงนก เสียงนกฮ้อง เสียงไก่กะขัน ขันเบิดมื้อไก่ เพราะเขาเลี้ยงไก่ตีนะพี่น้อง เลี้ยงไก่ตีอยู่แถวบ้านบ้านเช่าสาวเดือน นกกะฮ้องเบิดมื้อ ข้าวเช้าเด้นี่พี่น้อง 9 โมงกว่าแล้วข้าวเช้า มื้อเช้านี่กินกล้วยไปแล้วฮองท้อง